ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับผม
โทรมาสายในเด้อจ้า
บ่ไปหยังลูกบ่ไปหยัง
ว่างอยุ่นบ่คะพ่อ
ครับมื้อนี้ว่างอยู่ลูกว่างอยู่
ว่างพอดีเนาะ
ครับ
สำบายดีบ่พ่อ
ไหนบ่สบายบ่ฮะ
สำบายดีบ่จ้า
ไปต่อ สบายดีอยู่
หนาวบ่พ่ออยู่ระยอง
บ่บ่มันติดทะเลบ่ค่อยหนาวลูก
บ่ฝนตกบ่
บ่มีฝนนี่ล่ะ
อ๋อ
ระยองมันแรงแฮงมันบ่มีฝนหรอก
<coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนพ่อ ก็บ่สำบาย
เห็นเขาเจ้าว่าทาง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 อีสานประกาศเปลี่ยนแปลงเห็นเขาเจ้าเว้าหลายคนอยู่เขาเจ้าโทรมาเอาหวยนำ
จ้า หนาวได้สองมื้อหนาวแล้วก็มีฝนนำเด้จ้าสองมื้อนั่นบัดนี้ร้อนแล้วก็บ่ถึงกับว่าร้อนดอกก็เย็นแหน่จักหน่อย
บ่ คันฝนตกหน้าหน้าแล้งบ้านเฮาแล้วมันมันอยากอากาศมันเปลี่ยนแปลงไง
จ้า อันนี้ก็โทรมาก็คือจะมา อันเอาตัวเลขแนวทางจากคุณพ่อนั่นล่ะค่ะ แนวทางจากเซียนระยองนะคะ งวดก่อน งวดก่อนใจล่ะ
เขาตัวเลขวิ่งบ่แม่นบ่ลูก
พอฟันเก้า
อืม
ฟันเก้าแต่ว่าเสียดายเนาะพ่อเนาะจับคู่เฮาบ่ บ่ได้
มัน มันจับบ่ได้จักเที่ยมันเป็นจังไดบ่แต่ว่าเลขวิ่งมันบ่เคยพลาด
จับบ่ได้
แต่ว่า แต่ว่างวดนี้มันเฮ็ดแล้วมันเป็นตรงเอาเลขเลขดังเด้อลูก
มันก็ตามสูตรเด้มันเฮ็ดได้จั่งใดเราก็ต้องบอกเพิ่นไปแบบนั้นแหล้วจ้า
เนาะ
จ้า มันตรงเด้ก็จักจะว่าจั่งใดเนาะหลายๆเซียนเพิ่นก็ตรงกันหมด
ก็เฮ็ดจังไดล่ะมันสูตรเฮาก็เฮ็ดขึ้นเองเฮาบ่ได้ไปเอานำผู้ใดมาหรอกแต่มันมันแล้วมันตรงกันนั่นน่ะ
จ้า
ถ้าเก่ากันตรงจังซี่มันออกเด้ลูก
ออกเลขดังนะออกตลอดเลยจ้าเดี๋ยวนี้นะออกใส่เลขดังคัก
ไอ้ ได้เวลาแล้วบ่
จ้า เริ่มเลยค่ะพ่อ
บนบนในวิ่งเจ็ดกับแปดเด้อ
วิ่งบนเจ็ดกับแปด
เน้นทั้งสองตัวเลย
จ้า
คือว่าง่ายเต็มร้อยทั้งสอง สองตัวระหว่างเจ็ดกับแปดนะ อาจับคู่ให้
จับคู่
เจ็ด แปดสอง
เจ็ดแปดสอง
เอาตัด ตัดทำไมเด้อตัดเลย
สามตัวให้ชุดเดียวบ่ค่ะ
ไปชุดเดียว ชุดนี้ล่ะชุดนี้ล่ะมันสิออกชุดนี้ล่ะให้ตัดเอา
อืม เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสองแปดสองเท่านั้นแล้ว
แมน
จ้า
เอา เอาเลขอ่า
<coughs>
เลขล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างวิ่งหนึ่ง
วิ่งล่างหนึ่ง
เลขติดล่าง คือ แปดกับเก้า
เลขติดล่าง คือแปดกับเก้า
จับคู่หนึ่ง เก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งแปดให้กลับด้วยนะให้เลขล่างนะ
ค่ะ <coughs>
แค่นี้แหละ มันเน็ตได้แค่แค่เลขสองหางหนึ่งเลขล่างเนี่ย
จ้าก็ดีแล้ว อันนี้ก็ เป็นคือแบบว่า เลขหน่อยคักอีหลีเด้งวดนี้นะคุณพ่อกับฟันเม็ดเดียวเองสามตัวก็ได้
ก็คือส่งไปตามไล่เบิ่งกันละ
จ้า
เอาเบาเรื่องสูตรมันเฮ็ดมันเฮ็ดเข้าทุกแทบทุกแทบทุกงวดน่ะแต่ว่าเลขมันสิได้มันสิถือบ่แค่นั้นน่ะ แต่ก็มั่นใจเด้อมั่นใจอยู่งวดเนี่ย
มั่นใจเนาะว่าต้องเข้าต้องถูกต้องมีชุดใดชุดหนึ่งล่ะเนาะ
แม่น ภายในเลขสามตัวนะมั่นใจนะ แต่ว่างานพ่อก็ได้อยู่พ่อได้ได้เลขวิ่งอยู่
ได้ลายเป็นไดจ้าพ่อ
ก็ ก็บ่น้อยบ่หลายลูกก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ สิว่าหลายก็ก็บ่แม่นสิว่าน้อยก็บ่แม่นนะพอ พอเป็นคนเล่นเลขวิ่ง
จ้า
มันก็ วิ่งหน่อยก็บ่เป็นละเนาะมันก็ต้องรัดเติบอยู่ละ
หลักหมื่นขึ้นเนาะ
แม่น
คันถือก็ได้หลายคันบ่ถือก็หมดหลายคือกันจ้า
ก็เบิดหลายคือกันล่ะแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นเงินของเขาน่ะนะ
จ้า
มันเป็นเงินของเขาว่ามันเงินของเฮาเฮาได้ของเขามาเฮาก็ เฮาก็เอาตัวนี้นะไปซื้อไว้ ขาดทุนบ่ขาดทุนนั่นล่ะ
อัดยายซื้อขนมยายเนาะพ่อพ่อ
แม่น
<laughs>
เฮาซื้อมือหนึ่งมือหนึ่งสิเฮาก็ได้สี่หมื่นพู้นเนาะ
จ้า
สี่หมื่นก็เข้าฝากธนาคารก็บัดยามก็ออกมา เดือนไหมมันก็ มันบ่ได้ไปไสเลยล่ะ
จ้า <coughs>
อ่า
จ้าคุณพ่อช่วงท้ายแล้วฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งอยู่ตอนนี้นะจ้า
เบิ่งเด้อพี่น้องเลข เลขดังกะคันพี่น้องซื้อได้กะ กะมักกะจังซื้อแต่มันมั่นใจว่าใหญ่สิระยองมั่นใจว่าเลข ออกแน่สุดนี่ แต่คันเลขล่างคันบ่มักกะให้เบิ่ง คันส้นอาจารย์ดังๆจังซื้อเลขล่างแต่ให้หนักไปทางเลขบนเด้อ สุดท้ายท้ายสุดก็ ขอให้โชคๆมั่นๆสุขสุขคนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ <coughs> อ่าคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นของจากคุณพ่อเซียนระยองนะคะ บนล่างฟัน จะว่าเม็ดเดียวกับเม็ดเดียวนะเพราะมันกับเจ็ดแปดสองแต่ว่าเลขนี่ก็เป็นเลขที่อยู่ในกระแสอยู่แล้วเลขดังมากๆ แต่ว่าคำนวณได้แบบนี้เด้ก็ต้องปล่อยแบบนี้เนาะซื้อได้บ่ได้ก็ เอาไว้เบิ่งก็ได้ว่ามันจะเข้าบ่นะคะคุณผู้ชมพอมันมันดังคักแล้วชุดนี้เจ็ดแปดสองส่วนล่างนี่ฟันหนึ่งมานะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปด น่าจะซื้อได้อยู่แต่ว่าหนึ่งแปดมันติดแปดอีกแล้ว ซื้อได้อาจจะจ่ายบ่เต็มค่ะ อาจจะจ่ายครึ่งก็ได้ก็ลองเบิ่งค่ะพิจารณาเนาะสำหรับ ชุดปลดหนี้เซียนระยองนะคะ บนล่างเน้นๆนะคะ ตามนี้จ้ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะหน้าใสไร้สิวนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเซรั่มนะคะบำรุงผิวนะคะ ตอนนี้คือทางช่องน้องเบลนี่ใส่ตัวนี้อยู่อีหลีค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าใช้ดีมากๆนะคะ คือปกตินี่ทางหนาทางน้องเบลนี่เป็นคนผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้างนะคะ คือจุดด่างดำนี่จางลงอีหลีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ แล้วก็มี กันแดดใยไหมนะคะนี่ใส่อยู่ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าหนาเนี่ยหนาขาวดีค่ะกันแดดตัวนี้นะคะสนใจก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะรวมทั้ง น้ำมันสิบสองชนิดนะคะสิบสอง Oil Plus นะคะนี่คือ นำเสนอเลยค่ะตอนนี้คือนี่เป็นที่นิยมมากๆนะคะออเดอร์ล้นเลยค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าได้ผลจริงนะคะ บางท่านทักมาหาน้องเบลว่าแม่มือชาแม่กินแล้วแม่ดีอีหลี แม่ตาก่อนที่ตอนกินน่ะจะได้ไปลอกตาวันนี้ลองสั่งไป จากที่จะได้ลอกตอนนี้คือไม่ต้องลอกตาแล้วนะคะก็คือต้องลองค่ะคุณผู้ชมต้องลองนะคะบำรุงร่างกายและสายตานะคะตัวนี้นะน้ำมันสิบสอง Oil Plus นะคะ รวมทั้งแคลเซียมค่ะบำรุงกระดูกและฟันนะคะใครปวดแข้งปวดขาปวดเอวนะคะ อ่าคือบำรุงเลยค่ะตัวนี้นะคะช่วยได้นะคะสนใจก็ทักแชท add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ